โอ้ยคุณ X กาซี่เหรอ กาเซียกาซี่ก็แล้วกัน ลุงครับ โอเคครับ ผมนอนไม่หลับโอ้ยก็ นอนคนเดียวมันจะไปหลับได้ไงหาคนนอนด้วยสิพี่ ว่าไปโน่นหรือ เพราะมีคนนอนด้วยนั่นแหละมันจึงไม่หลับอ้าวลุงก็ไม่แซมกันอะไรกันแน่ ใช่ไหมครับตัวใครตัวใครแบบนี้ ลุงครับผมนอนไม่หลับบางวันก็หลับหลับตื่นตื่นรู้สึกพักผ่อนไม่เพียงพอเหตุจังใด จะได้หลับ ได้สนิทบ้าง เอาแบบไม่ตื่นไหมล่ะคุณโยม <laughs> เอาแบบไม่ลุกไม่ตื่นไหมเอาไหมเอาไหม มีนะมีให้ได้ด้วยนะเอานะเอาแบบหลับปกติตื่นปกติใช่ไหมครับ จำเป็นหลักเลยครับ หิวก็กินง่วงก็นอนรุกง่วงเมื่อไหร่นอนมานั้นยกเว้นตอนที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยนอนไม่ได้นะตอนนั้นนะอันตรายนะพี่นะเดี๋ยวหลุดโค้งนะพี่ โอเคนะงมหอยข้างคลองนะยุ่งนะ เอาเป็นว่า นะ คือพูดว่าไงพวกไม่หลับนะ ไม่รู้นะทางฝั่งลุงเนี่ย ลุงเนี่ยง่วงเมื่อไหร่ลุงจะหลับทันทีเพอิญลุงทำงานไม่มี ง่ายๆคือไม่มีนายนึกออกไหมครับ ไม่ได้ทำงานอยู่ภายใต้ออเดอร์ของใคร อย่างเงี้ย มันก็เลยเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นในชีวิตลุงมันง่ายตรงนี้แหละมันเกิดมาง่าย ไม่เหมือนชาวโลกเขาหรอก โอเคนะ มันก็เป็นแนวทางของลุงแล้วกันนะเรื่องพวกนี้เนาะ ก็เป็นวิถีชีวิตของใครของใคร บางทีก็ต้องไปตามเวลาต้องไปกดบัตรในสารพัดนะเอาละมาถึงตรงนี้ เมื่อ มันหลับตื่น ดีแล้วจะได้ 15,000 ว่าไปโน่น เอาให้หลับสนิทเลย ทำให้เหนื่อยครับท่าน ทำให้เหงื่อออกครับเป็นหลักง่ายๆเลย นะเช่นกระโดดเหยงเหยงย้อยย้อยกระโดดแนวตั้งเนี่ยครับ แนวตั้งนี้มันจะได้พลังงานศักย์ แล้วก็เดินให้เร็วหน้าบ้านหลังบ้านเราถ้ามีพื้นที่นะครับนอกรั้วยังได้วะเนี่ย ใช่ไหมครับ สุดซอยเข้าซอยออกซอยเนี่ยเดินใส่จัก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 เลย ให้เหงื่อมันออกให้เหงื่อมันแตกมันหลักง่ายๆตรงนี้นะครับเอาล่ะจะให้ดีไปกว่านั้นทีนี้ก็ดื่มน้ำเข้าไป แล้วก็งับอากาศตาม แค่นี้เองนะฮะ รับรองเกินร้อย มันจะหลับปุ้ย ดีไม่ดีหลับพร้อมกับปุ้ยหรือว่าปุ้ยมาหลับพร้อมกับเราด้วยช่าอย่างเงี้ย <laughs> งงไหมฮะปุ้ยปุ้ยคือใครไม่รู้นะครับที่ว่าเนี่ย เอานะลองทำตามที่ลุงแนะนำเนี่ย หวังว่าคงจะเกิดผลเพราะว่าภาษาลุงพอเวลาพูดจาให้ทำแล้วก็ทำตามแล้วก็หวังว่าคงจะเกิดประโยชน์ครับผม